สวัสดีครับ ผมอาร์ทอซิ่งอยากวิ่งคลิกนะครับ ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง นะฮะ คันนี้มาไกลมากนะครับ จากภูเก็ตนะครับ ทะเบียนก็หล่อด้วยนะฮะ ดูทะเบียนก่อนพลังมากนะ คันนี้เนื่องจากชุดท่อเขาเปิดปิดวาล์วไม่ได้แล้วนะครับ ก็เลย เปลี่ยนระบบหม้อใหม่ เพราะว่าของเขาหม้อมาอาจจะทำมาไม่ดีนิดหนึ่งนะ ก็แก้ไขให้เป็นเหมือนสูตรของ EURO ARTS.EXHAUST ตัวนี้จะเป็นสองวาล์วนะครับ นี่ดูชิ้นงานที่เราทำไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นท่อสองวาล์ว นะครับ แล้วก็แก้ไขชุดชุดท้ายใหม่นะครับ ส่วนตัวเนี้ยก็จะมีรีโมทไร้สายนะครับ เดี๋ยวไปลองฟังคลิปเสียงว่าท่อสูตร Euro Art ใน สองหนึ่งสอง เนี่ย ดังยังไงนะครับ โหท้ายพายุ ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง นะครับ test ให้ดูนะครับ อัตราเร่งนะฮะ กับชุดท่อ EURO ARTS.EXHAUST นะครับ ที่มีระเบิดระบบเปิดปิดวาล์วนะครับ เหมือนท่อนอกเลยนะครับ off ก็เงียบนะครับ ใช้ในชีวิตสบายเลยนะครับ ส่วน on เนี่ยก็ดังแบบซุปเปอร์คาร์เลยนะครับ อันนี้นะครับเพื่อนๆที่ใช้ สองหนึ่งสอง เนี่ย อยากได้ท่อสูตรที่แบบราคาไม่แพงแต่คุณภาพไม่แพ้ท่อนอกเนี่ย ต้องมาที่เราเลยนะฮะอาร์ทอซิ่งนะฮะลองฟังเสียงข้างนอกนิดนึงนะครับ อืมอย่างกับเครื่อง หกสาม เลยนะฮะเพราะมากนะครับ ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆท่านใดฮะ ใช้เบนซ์ทุก gen นะฮะ จะมาให้เราจูนหรือว่าทำท่อเนี่ยอาร์ทอซิ่งจัดจบให้ได้ทุกคันทุกลำเลยนะครับ สนใจยังไง Euro Art Exhaust ท่อสูตรลับหญิงทองหล่อนะครับ ขอบคุณครับ